วาสนาดีเกินไป หาเงินไปตลอดชีวิตค่ะ คนคนนี้ เส้นวาสนาเส้นนี้นะคะ ลากยาวไปจนถึงเลยข้อนิ้วมือ นิ้วกลางเลยนะคะ ก็คือเนินเสา ลักษณะของเส้นวาสนาแบบนี้นะคะ ดีนะ ตำแหน่งที่ขึ้นมาจากเนินวิปริตคือเนินจันทร์ เป็นคนที่โชคดีเรื่องการงานการเงิน ไม่ว่าจะประกอบอาชีพการงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีแต่เจริญยิ่ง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 ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เราจะเห็นลายมือของคนรวยนักธุรกิจหรือมือลายมือเจ้าสัวนะคะ ยิ่งทำยิ่งรวย แต่ก็มีเหตุปัจจัยนะคะ ที่ทำให้คนคนนี้มีลายมือวาสนาแบบเนี้ย คือต้องแบกรับภาระหน้าที่การงานกิจการต่อไปไม่ได้หยุดพักเลยค่ะ ถึงแม้ว่าใจตัวเองอยากจะหยุดนะ แต่ก็หยุดไม่ได้ แต่เมื่อถึงเวลาเหมาะสมอันควรเนี่ย เช่นถึงเวลาเกษียณ แต่ก็ต้องต่ออายุของตัวเองแล้วก็ทำงานไปอีก แบกรับภาระบางอย่างต่อไปอีก หรือทำธุรกิจอะไรจนร่ำรวย ร่ำรวยอีก มีเงินก็ลงทุนอีก มีเงินมากมายแต่ก็ไม่หยุด ก็ลงทุนต่อไปอีก เพิ่มขยายกิจการไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆหลายๆสาขา คือยิ่งทำยิ่งรวยยิ่งเพิ่มหยุดไม่ได้ หาเงินไปจนตาย ถ้ามีเส้นวาสนาแบบนี้นะคะ